สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ก็อยากไปทัศนศึกษากับนักเรียนครับที่โครงการหลวงแล้วก็ฮามี ศูนย์การเรียนรู้ฮามีนะครับที่ เอ่ออะไรนะเสาหินนะครับ บ้านเสาหิน ตอนนี้ก็กำลังเตรียม นักเรียนอยู่ครับนี่ด้านหลัง สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก นะครับ ไปทัศนศึกษา กับรถ สีเหลืองนะครับรถสายฝางกับของดอยอ่างขาง นะครับ ประมาณแปดคัน แปดถึงเก้าคัน เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็กำลังเตรียมตัวขึ้นรถนะครับ นี่ผมประจำรถคันที่หกครับ อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เกือบตกรถละ อ่าตอนนี้ก็ ถึงแล้วนะครับ ฮะ หมวกหมวกเอาลงมาด้วยลูก เออ อันนั้นวัดจีนไปนู่นก่อนของเราอ่ะ อ่ะลงมาก่อนลูกลงมาก่อนถอดเสื้อแขนยาวเลย อ่ะไปรวมกับเพื่อนเลยลูกไป อ่ะระวังรถระวังรถระวังรถ ระวังรถ ไม่ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นไปก่อน อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ นี่ พิพิธภัณฑ์โครงการหลวงที่หนึ่งฝางนะครับ วันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ กำลังจัดแจงนักเรียนนะครับ ไปให้ไปเข้าห้องน้ำ ก็กำลังจะเตรียมเข้านะครับ ไปที่ไปชมพิพิธภัณฑ์นะครับ โครงการหลวง ที่หนึ่งฝางนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะสวยงามมากเลยครับ น่ามาท่องเที่ยวนะครับ เป็นแหล่งผลิตอาหาร เอ่อผลิตอะไรนะ เครื่องดื่มจากดอยคำนะครับ ยี่ห้อดอยคำก็ผลิตจากที่นี่แหละครับ ด้านหลังก็จะเป็นโรงงานนะครับ ด้านหลัง
เดี๋ยวไขว่คว้างเข้าห้องน้ำ เนี่ยเราจะรับประทานอาหารที่นี่นะครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาให้ครบก่อน อ่ะลูกเสือตบมือหนึ่งครั้งเรียกของหมอตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง โอเคปสี่ห้าหกลบเลขหลักหน่วยเป็นไหม โอ้เสียงอ่อยเป็นไม่เป็น เออไอ้ข้าตอบแบบผมมั่นใจอ่ะหลักหน่วยนะสองลบหนึ่งเหลือ สามลบสองเหลือ ถูกต้องต่อไปบอกให้ปรบมือเท่าไหร่ให้ลบออกหนึ่งใครผิดจะให้ออกมาเต้นไก่ย่างข้างหน้านี้ เอาแล้วเนอะบอกว่า บอกว่า กี่ครั้งให้ลบออกหนึ่งแค่นี้
นี่นะครับ ทางวิทยากรนะครับ ก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ ผมได้อยู่กลุ่ม สี่ถึงแปดนะครับ มาเที่ยวบนวัดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเที่ยวบนวัดครับ บรรยากาศค่อนข้างสวยมากเลยครับ ในตอนเช้า ครับ ด้านหลังก็เป็น คลองน้ำนะครับ ค่อนข้างสวยงาม ตอนนี้เด็กๆก็มาแล้วครับ นั่นละเออกำลังเดินมาครับ เดี๋ยวจะพา ขึ้นวัดกัน นะครับ
ขยับเข้ามาเลย ขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาเลยไม่ต้องเป็นแถวก็ได้ลูกมาขยับมาเลย จุดแรกที่เราถึงตรงนี้นะครับ อ่านี่คือสถานีอนามัยพระราชทานเป็นสถานเปิดตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนู่นแล้วนะครับเราเกิดกันหรือยัง เราจำปีเกิดตัวเองได้ไหม เกิดปีอะไรกัน ไม่รู้ เออบางคนไม่รู้นะครับเออไม่รู้ก็ไม่รู้อายุตัวเองไปด้วยนะก็อันนี้เปิดตั้งแต่สมัย ห้าร้อยสิบเจ็ดนู่นแล้วนะครับ แต่ว่าปิดไปเมื่อช่วงประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็ในอดีตที่นี่ เล่าอีกนิดนึงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่นี่หมู่บ้านอะไรใครรู้บ้าง อ่าบ้านยางเป็นชุมชนจีนยูนานนะครับ ใครเป็นคนจีนบ้างครับ มีไหม มีใครเป็นคนจีนบ้างไหม ไม่มีนะ ก็ชุมชนที่นี่นะครับ ก็เป็นชุมชนที่ อีกเป็นชุมชนอีกที่หนึ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมาให้ความช่วยเหลือนะครับ ท่านมาพระราชทานสิ่งของหลายๆอย่างสถานที่หลายอย่างเนาะก็อย่างแรกก็คือฝั่งนี้ที่เป็นโรงงานหลวง ก็สร้างโรงงานหลวงขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านที่นี่มีงานทำนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องราวความเป็นมาของโรงงานหลวงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพิพิธภัณฑ์เนาะแล้วก็มาดูตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็นสถานีอนามัย ซึ่งก็เป็นสถานีอนามัยพระราชทานแห่งแรกของตำบลแม่งอนแห่งนี้ รู้จักคำว่าพระราชทานไหมครับ ใครรู้บ้างว่าพระราชทานแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรนะ ตอบเลยแปลว่าอะไรนะครับ ใครตอบได้บ้างใครตอบได้มีของรางวัลให้คุณครูอย่าเพิ่งเฉลยนะครับ คุณครูห้ามเฉลย พระราชทานแปลว่าอะไรใครรู้บ้าง ฮะ <laughs> คุณครูเฉลยแค่ เออพระราชทานแปลว่าให้นะครับเออมันเป็นคำราชาศัพท์ที่เราที่เขาใช้กับอ่าเขาเรียกว่าอะไรใช้กับพระมหากษัตริย์ใช้กับราชวงศ์นะครับผมก็ สถานีอนามัยแห่งนี้ก็เลยแปลว่าเป็นสถานีอนามัยที่พระเจ้าอยู่หัวทรงมอบให้กับชาวบ้านที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเนาะ ด้วยความที่หมู่บ้านที่นี่เนี่ยมันอยู่ไกลจากโรงพยาบาลนะครับ สมัยก่อนยากลำบากการเดินทางก็ยากไม่มีไม่มีรถใช้นะครับ นอกจากการเดินเท้าเปล่าก็ใช้ม้าใช้ล่อไงครับ ก็ถ้าไม่สบายเขาจะต้องเดินทางเข้าไปในโรงพยาบาลในเมือง ฝางเลย จากบ้านเราเนี่ยไปที่โรงพยาบาลฝางไกลไหม เออลองนึกสภาพดูสมมติเราไม่สบายอย่างเงี้ยแล้วไม่ไม่มีรถไปโรงพยาบาลอ่ะเราต้องเดินไปเราไหวไหม เออนั่นแหละครับ ก็เหมือนกันที่นี่ก็
มาที่ โรงงานนะครับโรงไฟฟ้านะครับไม่ใช่โรงงาน วิทยากรก็กำลังให้ความรู้อยู่นะครับโรงงาน ไฟฟ้าบ้านยางนะครับ ตอนนี้เสียงที่ได้ยินอยู่เป็นเสียงเครื่องปั่นไฟนะครับ กำลังทำงานอยู่ด้านใน แต่ก็อยากเก็บภาพนักเรียนไปด้วยนะครับ กำลังให้ความรู้กับนักเรียนนะครับ โซนของพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ
ทุกวันครับไม่ห้ามเราเราทำความสะอาดทุกวัน
โอ้หอมจังเลย
ทำความสะอาดด้วยการเราก็ให้เด็กนะแล้วก็พวกถูนะครับ
งดใช้แฟลช
เราเรียนนั่งลงลูก
อันนี้ของแท้กับของปลอมนี่
ขยับมาเลย
หอม
ตรงกลางขยับมาอีก
อ๋อ
ที่นั่งจำกัดนิดนึงนะ
โอ้นี่ถ่ายยาก
ตรงกลางนั่งได้เลยลูกขยับไปเลย